สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องรัตมณี channel ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดพาพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมาที่วัดป่าโพธิ์แสงธรรมค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็เป็นมื้อวันพระนะคะ วันพระใหญ่พอดี แอดพาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามนะคะ ตามแนวทางตัวเลขนะครับ ซึ่งเมื่อนี้นะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็มีผ้าป่า กล่องละยี่สิบบาทว่าสั่นค่ะ แอดก็มาครั้งแรกคือกันนะคะท่านผู้ชมแอดจะพาพี่น้อง เอฟ ซี นี้ เข้าไปตามไปตามเบิ่งนะคะ บรรยากาศอยู่ในวัดนี่เป็นจังไดแล้วก็ เพิ่นให้เลขงวดที่ผ่านมา
เอาเลขนี้เพิ่นเพิ่นเขียนเพิ่นขีดว่ะ
นะคะ งวดที่ผ่านมาว่า
ห้าห้าศูนย์เนี่ย ไม่ชัดแหละ
ว่าเลข มาอยู่นี่ก็เห็นเลขเลย เอา ทักทายกับพี่น้องสักก่อนนะคะเรื่อง
ก็บ่รู้ว่าเลข
อะตัวเลขเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาน่ะ
จังใดนะคะ แต่ว่านี่มันชัดนะคะ
เพิ่นก็
นี่ค่ะ
ให้เจ็ดเก้าว่าสั่นค่ะท่านผู้ชมบัดนี้แอดก็ ได้ยินข่าวก็เลยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามเบิงเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องรัตมณี channel ค่ะ
เพราะว่าบังเอิญจะหันไป
เอาได้ยินแว่วๆทั้งเว้าทั้งได้ยินว่าเห็นตัวเลขว่าสั่นอยู่ใส
นี่ค่ะ
ต้นโพ
ห้าห้า
ใสใส
มันต้นโพอยู่บ่ต้นนี้โอ้ต้นโพค่ะ
ต้นโพ
ต้นโพต้นม่วง
เนี่ยนะ
ต้นโพ
ปัดทู
ต้นโพ
ผู้ใดมาเขียนไว้เนาะบาทนี่
ขนาดมันบังยังได้ตาเฮาก็ดีแท้
อืม เขียนตัวงามงามเพิ่นเขียนนั่นละกับคนเขียนนั่นละห้าห้าศูนย์
อันนี้ อันนี้เป็นโอ้อันนี้คนเขียนครับ
แต่ว่าตาดีเฮาก็หันไปเห็น
โอ้
อืม
สันนี่
อันนี้คนเขียนไว้นะครับ
ที่จริงกับคนเขียนไว้เขียนแต่โดนเลยที่เพิ่น
คนเขียนไว้จะโดนแล้วอันนี้ก็
เพิ่นบักเด้
แม่ค่ะตะโดนแล้วตะ
ก็บ่เป็นอย่างนะครับท่านผู้ชม
ค่ะเพิ่นบักจนว่าอัน
โดนแล้ว
โอ้
ยางเพิ่นโป้งขึ้นมาแล้วล่ะ
โอ
เพิ่นกรี้ดไว้นี่
เขียนไว้จะโดนแล้ว
ค่ะ
ก็บ่แน่เด้
ครับ
งามงาม
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์ว่าสั่น
เพราะว่าตาเฮาคือไปเห็นเนาะ
ห้าห้าศูนย์
ท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ก็มาหาตัวเด็ดตัวดีให้เนาะ บ่ว่ากันบ่ว่า
แต่ว่าก็ขออนุญาตบาทคำเด้อบ่ท่านได้เข้าไปหาทางพระอาจารย์พระคุณเจ้าเพิ่นอยู่
อันนี้เห็น
มาเห็นตัวเลขก่อน
เห็นตัวเลขก่อนครับ
เดินทางมาถึง
ค่ะ
แต่เขียนไว้จะโดนแล้วล่ะจนจนอันอัน
เพิ่งมาถึง
ตามมาเข้าไปทางใน
นั้นเนาะจน อ่าต้นไม้เกิด
นี่แหละ ค่ะ
ครับ
ย่างกายต้นไม้มาเลยเห็นเลขก่อนก็เลยให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งก่อน
บ่เป็นอย่างนี้ครับอันนี้เป็นเพียงงานผ่านซื่อๆเด้อครับ เด้อตัวเด็ดตัวดี
โอ้ยจังเป็นเลขงวดใดเนาะบัดนี้
ของเพิ่นนี่ก็บ่รู้ว่าสิเป็นตัวใดเนาะ
จังว่า เพิ่นเขียนไว้ขีดไว้ล่ะ
ผู้ใดบ่เขียน
โอ้ครับคือห้าห้าศูนย์คือตรงใจใช่ครับนี่
มันเป็นมันมันมันเป็นรอยลึกเลยเด้แสดงว่าเขียนจะโดนหรอ
ห้อย แม่นห้อยปลายมีดกรีดไว้
ครับครับจะโดนหรอเด้อครับแต่บ่เป็นหยังครับท่านผู้ชม
ค่ะ ไป
เอาอันนี้แนวทางครับให้พี่น้อง
เดี๋ยวก็จะได้เข้าไปเด้อ
เข้าไปค่ะ
มันสิเป็นคือคนเล่นไฮโลเด้
แล้วได้สามตัวบอก
ค่ะนี่กับเป็นทีมของ
บอกฮอดยายหวังตู้แสนบอกตู้แสนบ่เสียบัดนี้
ทีมของแอดนะคะหน้าเฮฮานะคะหน้ารัดมานี่นะคะ
ตู้แสนบ่ได้ตู้ยายหวังได้ห้าพัน
รถตู้ดาตรงอยู่
อ่านี่เลยค่ะผ้าป่า
อืม
ก็ได้มาเสียบต้นน้ำเพิ่นว่าผ้าป่า
เออ
กองละยี่สิบบาทว่าสั่นค่ะ
แต่ว่าก็ทำพูดละ
เข้าจะทำหน้าไปนะ
อืมเพิ่นก็ว่าซื้อๆดอกยี่สิบบาท
มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งสิไปเบิ่งสิไปร่วมเบิ่งว่า
ก็แล้วแต่ศรัทธาเฮา
ค่ะ
มันได้จักกองแล้วก็จั่งสิแจ้งยอด
อืม
ค่ะ
ทีเดียวเลยมื้ออื่น
อืมยังบ่ทันได้รู้ยอดเนาะค่ะ
อืม มื้อวันที่เจ็ดเนาะมื้ออื่น กับสิไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ได้ดอกมื้ออื่นจักมีธุระแหน่หยังบ่ ข้อยก็บ่เมื่อยดอก
ครับ
ค่ะ
อยู่ได้ แต่แต่กี้ห้วยห้องน้ำบ่มี
อืม
อิหยังก็บ่มี
อืม
ซุมเจ้ามาอยู่ใหม่ๆถ้ามาเห็นข้อยอยู่ใหม่ๆนี่ชวนหนีโลดแหล้ว
อืม
ห้องห้องน้ำแบบคลาสสิก
พระอาจารย์มาอยู่นี่จักปีแล้วค่ะ
สิบแปด
สิบแปดปี
แปดปี
ก็เฮากับเที่ยวมาทุก
ก็สิบ่คิดว่าเจ้าของสิบ่มีเงินอยู่
ขาดเสาใดนั่นล่ะ พระอาจารย์ครับ
เด้รอบนอก แม่นเบิดน่ะสี่สิบเก้าต้น
สี่สิบเก้าต้น
คันคันบ่ใส่บ่ได้ฝนสิสาดเข้ามา
อืม
รอบรอบนั้นเป็นรอบถนนซื่อๆ
ต้องเฮ็ดมันทำยังไง
อันนั้นข้อยก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้วนั่นน่ะข้อยเป็นผู้ปั้นเอง ปั้นไปซื่อน่ะ แต่มันสิเป็นหยังแล้วข้อยว่า
จาน ไอลิน เบิ่งกันน่ะ
ใช่
อยู่เนาะ
เป็นหยัง
บอกเราไปไพ่
เบิ่งไม้ไผ่น่ะบ่
เออสิบอกเราเบิ่งไอ้ไพ่ ย่างเบิ่งไหมล่ะ
ไม่พายเป็น
เห็นบ่ย่างเบิ่งไอ้ไพ่
อืม
ผู้น้อยได้เปรียบเนาะได้เป็นละ
แล้วเหรอ
บอกการเล่นสวยอยู่งุ่มทายตะลวกอยู่
เออ แม่นแม่น
โอ้เนี่ยบอกไม่ไพ่
อืม
อืม มีเลขบ่มีเลขบ่
ไปเป็นไปไทยเอา
นี่เด็กนี่นี่
เอามาหาซอง
ไปไทยเอา
คือจังเดียวเห็นคือ
แต่เลขนั่นล่ะ
วัดป่าโพธิ์
จังเดียวเห็นเดียวไป
เห็นเลขห้า
แสงธรรม
คือจัง
วะ
อยู่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
เก้าหา
อยู่ใกล้คำชะโน
เก้าหา
เลขห้าตัวไงแม่นบ่
ดนี่นะ บ้านทุ่งฝนตำบลทุ่ง
ไปเบิ่งเอา
แล้วมาไปเบิ่งเอา
ฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
เก้าหายังวะ
เออ
แล้วข้างใต้คือจังเด็ก
เห็นบ่เฮียฮะ
วัดป่าโพธิ์แสงธรรม
บอก
อยู่ไม้ไผ่
การลิ้นไปไทย
เห็นว่าเออ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
เจ้าเห็นเลขเจ้าเห็นเลขใด
ไปมันเถอะ
หืม
ไปไหม
ไปเบิ้งอ่ะ
โพธิ์แสงธรรม
ย่างเข้ามาโกโค่นเห็นห้าห้าศูนย์
บ้านทุ่งฝน
อืม
เห็นแล้วเลข
ไป ไปไปเอาเลย
อืม
ได้
ข้าวเอาเด้อลอตเตอรี่ใหม่ๆมันสิหมด
อยู่ทวีนาเมทางออกหน้าซุ้มแสงนี่
เสียเราถือตั้งว่า
ของแม่แผนไหมหน้าแม่แผน
สามแสนผลว่างัน
เมื่อสามแสน
คุณแม่แผนเก่า
อืม
แม่แผนพอค่ำ
สามแสนนั่นนะ
พ้นเราเปิดแล้ว
อืม
มี
ทันที
โคกน้องแต่จะรู้จักบ่
คนเงี้ยถึงสามแสนครับ
ลอตเตอรี่
ท่านเจ้าเคยมา
นี่ มีตัวเด็ดตัวดีเลยเด้อครับเป็นที่ทางให้แล้ว
เออโคกน้องแต่ไม่ตู้น้องแต่ เออ
ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้แอดจะพาไปท่านผู้ชมไปเบิงไม้พาย อ่า เพิ่นบอกว่าไปแม่ไปเบิงอยู่ไม้พายว่าสั่นเห็นตัวเลขนะคะแต่ว่าแอดเลี้ยวไปไกลๆเห็นแล้วค่ะแต่ยืนอยู่นี่ก็เห็นแล้วนะคะ
กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะได้รู้
หนึ่งห้าหนึ่งห้าค่ะหนึ่งห้าหรือว่าสี่ห้านี่แหละ
สิ่งต่างๆนะครับสิ่งแปลกๆอยู่นาที วัดป่าโพแสงธรรมนะครับเบื้องต้นเสา
โอ้ยเก้าหนึ่งห้า
เฮาเหลียวเบิ่งไกลๆมันบ่ชัดเพราะมาไกลๆเก้าหนึ่งห้าเก้า
แม่นบ่
แม
หนึ่งห้า
แม่นเก้าห่นึ่งห้าบ่
นตัวตัวนี้แหละตัวนี้
แม่นค่ะ
ปาโถคือมางามแต่พี่น้อง
ที่เพิ่นบอกอะ
เป็นในๆมาแล้วเด้ค่ะ
ที่เพิ่นบอกเอ้าเป็นเลขรถผมเลยเก้าหนึ่งห้า
บ่
โอ้แม่น
ตรงตรงๆเลย
โธ
ไม่
จัดไว้เด้อค่ะ
สิบ่ดวงดีกว่า
อาจารย์บอกว่าไปแม่ไปแม่ไปเบิ่งอยู่ไม้ไผ่ว่าสั่น
งวดนี้น่ะ ครับ
บ่แม่นบ่แม่นพระอาจารย์หรอกค่ะอีกพระคุณพ่อหนึ่งพระอาจารย์มิแต่
ครับแมนแมน
เออ
ยิ้ม
ตัวนี้แหละครับอาจารย์เป็นยิ้ม
เออพระอาจารย์พระเออคุณพ่อที่นั่งอยู่กับพระอาจารย์
จ้ะ
เป็นเป็น
แต่ว่า
ให้ตัวนี้แหละ
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้าเด้อครับ
แมน
ปาโทเพิ่นเขียนไว้อันละเอา
พี่น้อง ชัดเจนมากครับ
เพราะว่ามันนี่ก็เป็นงานบุญญาติโยมครับ
ที่จริงก็เป็นห้อยเขียนละเนาะ
เผยแผ่ญาติโยมครับท่านผู้ชม
คือเป็นในๆคืองวดนี้ล่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันครับ
งวดวันที่สิบหก
น่าจะน่าจะนะคะ
เหมือนกันกับเจ็ดเก้าด้วยครับท่านผู้ชม
เบิ่งให้ชัดๆเบิ่งให้ดีๆเด้อพี่น้องครับ
ตัวนี้แหละเพราะว่าเพิ่นบอกแล้ว
เพิ่นบอกว่าไปเบิ้งไม้พายไปไปไปเบิ้งไม้พายว่าสั่น
แม่ เออไปเลย
เฮาบ่มาปานใดเพิ่นก็ปรับก็บอกให้มาเนาะค่ะ
อ่า ขนาดบ่บ่มาปานใดกะไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอา
อยู่ฟังอยู่ฟังนั้นมี
ครับเอาเด้อครับ
เอา
บ่ค่ะ
ท่านผู้ชม
ลองหมุนลองหมุนลองหมุน
ลองเบิ่งเบิ่งดีๆนะครับบ่มีแล้ว
เอาขออนุญาตเด้อค่ะท่านผู้ชมขออนุญาต
จะมีมีแค่นี้แหละ
ยังสิมีอยู่ฝั่งเดียวติ
ขออนุญาตหมุนหมุนหมุนค่ะหมุนหมุน
หมุนหมุนบ่โอ้ระวังระวัง บ่มี
เอาคือหมุนบ่ได้
โอ้แต่นี่วาง
บ่มีค่ะบ่มี
บ่มีดอก
เปล่าครับบ่มีครับ
ว่างเปล่าครับมีทางเดียว
ว่างเปล่าบ่
อ่ะ
ครับพี่น้องครับ
มีครับ
เอาอยู่นี่ละ
มีตรงนี้แหละครับตัวเดียวครับเป็นปล่อย
เพิ่นบอกว่าอยู่นี่
อืม
แล้ว อันไหนนั่น
อุ้ยตาย
อันใต้ก็มีหนึ่งสี่นั่น นั่นนั่นนี่นี่เด้
ใส่
บ่เห็นตี หนึ่งสี่นั่น
บ่
แม่นบ่
บ่ค่ะนี่ค่ะคือแล้วแต่สิเห็นแต่ว่าที่แน่ๆสามตัวนี่ราคาเก้าหนึ่งห้า
มันแม่นบ่ เอาเด้อ เอ อ เก้า
เอา
นะคะ
หนึ่งห้าเด้อครับ
เก้าหนึ่งห้า
เห็นโอ้โอ้อันนี้อันนี้เพิ่นเขียนให้เป็นล่างๆเป็นเก้าคือกันครับ
ชัดเจนอยู่ดอกค่ะ ค่ะ
เอาเด้อครับท่านผู้ชมดูเอา นี่เด้อนั่น
เก้าหนึ่งห้านะคะเก้าหนึ่งห้า
หรือท่านเห็นเป็นตัว
เก้าหนึ่งห้านะคะเด้ออยู่ที่ไม้พายนะคะ อยู่ไม้พาย ใส่เพิ่นว่าอัน
การข้ามตัวหน้า ถ้าว่าข้ามไปไปเมื่อนี้นะครับถ้าว่าถ้าว่าข้ามจะเดินทางไปเมื่อนี้นะครับ
นาค
เอาละครับได้ตัวเด็ดตัวดีไปเลยเมื่อกี้นะ
การทำตัวนาคนะครับ ออกจากนี้แล้วก็ไปแล้วครับ
เดินทางเด้อครับท่านผู้ชม นี่ก็
บรรยากาศ เย็นเย็น เข้ามา
เตรียมไม้ไว้จะ เฮ็ดต่อเหรอครับ
เย็นค่ะเย็น
ครับท่านผู้ชม ตรงวัดป่าโพแสง
วัดป่าโพแสงธรรมนะคะเอาทางออกทางนี้
เพิ่นกำลังเฮ็ดทางค่ะ
ทางออกทางนี้สิไปทะลุทางไหนเนาะ
ที่พระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสร้างจำลองไว้
ว่าเป็นนั่น
นั่นนี่บ่นะบอกโอ้แม่นเป็นของน้ำ
แต่ว่าสำหรับคลิปนี้กับตัวเลขอยู่ไม้ไผ่ละ
อาจารย์เราสิเว้าอยู่
พระอาจารย์สิเว้าสิใบให้อยู่ดอก
เรารอก่อนรอก่อน
รอก่อนนะคะ เพราะว่า
มันจะสวนกัน
อืม เอาคลิปนี้ก็เก้าหนึ่งห้าไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ หนึ่งหานี่มาแรงค่ะเราอีกแล้วค่ะงวดนี้
ค่ะหนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าอยู่ไม้พายนะคะ ท่านผู้ชม กับพิจารณาเบิ้งนะคะ ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะคะ ตัวเลขอยู่วัดป่าโพธิ์แสงธรรมนะคะ อยู่ไม้พายนะคะ ตัวเลขอาจจะเป็นตัวเลขนำโชคหรือว่า ผู้ใดมาเขียนไว้หรือว่าพระอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ก็ได้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ้งดีๆนะคะก็ คันมักก็จังค่อยนำตัวเลขไปลงทุนนะคะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจค่ะ โชคดีทุกท่านทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ